วุ้นแฟนซีสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นไมโลคิวกันนะคะ นี่จะเป็นไมโลคิวสุดเจ๋งมากๆเลย แล้วก็ไม่ใช้งบประมาณเยอะนะคะ ภายในงบไม่เกิน ห้าสิบบาทค่ะ ห้าสิบบาท นี่ค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีไมโลเนาะ ไมโลชนิดซองแบบนี้นะคะ ก็ซองละประมาณ เจ็ดถึงแปด บาทเนาะ แล้วก็ผงวุ้นค่ะ นี่ผงวุ้นก็ซองละประมาณ สามสิบบาท ใช้ได้ทุกยี่ห้อนะคะ ผงวุ้น เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เตรียมหม้อมา อ๋อ นี่จะเป็นน้ำร้อนนะคะน้ำร้อน ก่อนอื่นเนาะ เราก็ต้องชงไมโลก่อนใช่ไหม คือที่เราเลือกไมโลสำเร็จรูปเนี่ย เพื่อที่ง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยด้วย กลมกล่อม นี่นะคะ เราจะใส่ไมโลไปหนึ่งซอง ไมโลหนึ่งซองนี่ก็ใส่ปริมาณน้ำเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลเนาะ แต่ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำร้อนลงไปก่อนเพื่อละลายผงนะคะ นี่ เราจะใส่น้ำร้อนลงไปเพื่อละลายผงไมโลก่อน หอมมากเลยค่ะ พอผงไมโลเนี่ยละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าค่ะ เติมน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบมิล เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาใส่ผงวุ้นค่ะ ผงวุ้นครึ่งช้อนชา ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็คนผงวุ้นให้ละลายเข้ากับน้ำไมโลของเรา พอเรารู้สึกว่าผงวุ้นเนี่ยเริ่มละลายเข้ากับไมโลเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะแช่ไว้ค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ ห้านาทีนะคะเพราะว่าเราใส่น้ำนิดเดียว เราใส่น้ำแค่ สองร้อยห้าสิบมิลเนาะไม่เยอะ ก็แช่ ห้านาทีพอค่ะ พอหลังจากเราแช่ผงวุ้นไว้แล้วนะคะ ประมาณ ห้านาที เราก็นำมาตั้งไฟเลยค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นเนี่ยจะละลายหมด คนไปในทางเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมขูดบริเวณตรงด้านข้างของหม้อลงด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเคี่ยววุ้นไปเนี่ย ผงวุ้นจะไปติดอยู่บริเวณขอบๆเนาะ ถ้าเราไม่ขูดลงเนี่ย ผงวุ้นก็จะละลายไม่หมด แล้วก็จะทำให้วุ้นของเราเนี่ยไม่จับตัวนะคะ จะไม่เซ็ตตัวนี่ค่ะ วุ้นไมโลที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยเนาะ เราก็หาภาชนะมาค่ะ นี่เป็นกล่องถนอมอาหารทรงสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ นี่ เรียบร้อยเราก็จะพักไว้ให้วุ้นไมโลของเราเนี่ยเซตตัวนะคะ เสร็จแล้วเราถึงจะนำเข้าตู้เย็นค่ะ นี่ค่ะ พอวุ้นไมโลของเราเนี่ยเซตตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำมาแช่ตู้เย็นค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่ค่ะ วุ้นไมโลของเรานำออกมาจากตู้เย็นแล้วเนาะ นี่ความสูงก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ แล้วก็จะต้องแกะออกก่อนเนาะ เราก็จะต้องนำวุ้นไมโลเนี่ยออกมาจากแม่พิมพ์ของเราก่อน หาไม้มาแคะค่ะ นี่ออกมาแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่ อ้าว เสร็จแล้วเนาะ เราก็จะมาทำให้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ โดยที่เราจะต้องตัดออกก่อน ที่เหลือไม่ต้องทิ้งนะคะ กินได้ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยละ ต่อไปเราก็ต้องมาหั่นให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ไป นี่ สี่เหลี่ยมเรียบร้อยค่ะ ต่อไป ไมโลซองของเราที่เหลืออยู่นะคะ แล้วก็โรยลงไปแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็หาจานมาหนึ่งใบ เตรียมไว้ แล้วก็เอาไมโลคิ้วของเราเนี่ย นี่ หนึ่งชิ้น คลุกค่ะ คลุกผงไมโล เพราะว่าไมโลเป็นชนิดซองแบบนี้นะคะ รสชาติเนี่ยมันอร่อยแล้วก็กลมกล่อม คือไม่มีที่ติเลยอะ อร่อยด้วย นี่เราก็จะได้วุ้นไมโลคิวสุดเจ๋งเลยนะเนี่ย ในราคาไม่เกิน ห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยหอมมากเลยนะคะ ไม่เชื่อลองทำได้เลย นี่คลุกไปมันก็จะติดแบบนี้ เสร็จแล้วหนึ่งชิ้น เอาไว้ตรงนี้ก่อน นี่เพราะว่าวุ้นน่ะมันก็จะทำให้ผงไมโลเนี่ยติดติดดีด้วย มันก็จะได้เพิ่มความอร่อยให้กับวุ้นไมโลคิวบ์ของเรา พอเราชุบไปครั้งแรกเนาะ นี่เราก็นำมาชุบเพิ่ม เพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับวุ้นไมโลคิวบ์ของเรา อ่านี่ค่ะ เราก็ทำไมโลวุ้นไมโลคิวบ์แบบง่ายๆเนาะ ในงบไม่เกินห้าสิบบาท หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ น่ากินแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ อร่อยด้วยหอมไมโลมากเลย เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องวุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ